พอนานๆเข้าผมก็เห็นข้อบกพร่องคนนู้นคนนี้ เพราะว่าเราฟังธรรมเพราะท่านมานานนะ
ฟังที่บ้านมานานแล้ว
เราก็รู้ข้อวัตรปฏิบัติของคนของสมณะของอะไรหมดอะ
รู้หมด
รู้หมด
ห้ามนอนกลางวันห้ามใส่รองเท้า
ถูก สมัยนั้นผมยังถอดรองเท้าเลยนะ
<laughs> ต้องขึ้นทำวัดเช้าฟัดเย็นต้องขึ้นศาลา
ครับ
รู้หมด
รู้หมดเสร็จแล้วเอามาวัดเลยโอ้วัดทุกคนไปหมด
โอ้เอาไม้บรรทัดมาด้วยถือไม้บรรทัดมาจากบ้านเลย
ครับ วัดไปหมดเลยนี่ เสร็จแล้วมาอยู่นานๆเข้า คนนั้นก็ผิดคนนี้ก็ผิดผิดไปหมด
ทำไงทีนี้
นี่ก็เลยเอ๊ะทำไงดีวะ จะเรื่องเข้มเครียดแล้วย้ายพุทธฐานมั่ง ก็เลยไปอยู่บ้านลาดเป็นอันไปอยู่บ้านลาด
อยู่บ้านลาดพักหนึ่ง
แล้วไปอยู่บ้านลาด ก็ดีขึ้นครับ
เจอที
อยู่บ้านลาดเนี่ย มัน
มงานดี
ทีมงานดีครับ เย็นมาเอาฉลองเย็นนี้ไปชบกันที่ศาลานะ
ทีมเก็บผักเขา
ยามเช้า
ศีลแสงฟ้าเจ้าสา
แสงฟ้าเนี่ยพอ4 โมงเนี่ยเลิกเลิกเลิกเราจะไปฟังธรรม ไอ้สานี่ก็บอก
<laughs>
อาฉลองเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลานะ ทุกวัน
ต้องไม่ขาดฟังธรรมทีมนี้
ยังไม่หาลองทำเอ้าเราได้ฟังธรรมทุกวันเนี่ยนี่ความรู้สึกเปลี่ยนดิเพราะว่า
สัมมาทิฏฐิฟังไป
ฟังธรรม ครับครับ ความรู้สึกเปลี่ยนไอ้ที่เคยวัดเขาเริ่มไม่ค่อยวัดแล้ว เริ่มไม่ค่อยวัดก็ไอ้ธรรมดาแล้ว
<laughs> เปลี่ยนได้
และอีตอนนั้นอีตอนที่มาอยู่บ้านลาดเนี่ยเราก็วางจากปฐมมาแล้วใช่ไหมมาอยู่บ้านลาดก็อีกกลุ่มหนึ่งแล้ว
อีกกลุ่มหนึ่ง
ก็ เริ่มจิตใจขุ่นมัวเริ่มไม่มีละก็ อยู่บ้านลาดก็ฟังธรรมทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วบ้านลาดนี่ มีฟังธรรมเป็นหลักครับ
ครับใช่
ครับเช้าเย็นเช้าเย็นเลยอะ แล้วผมก็คิดว่าผมมาถึงนี่แล้วต้องฉกฉวยโอกาส ต้องฟังครับ ต้องฉกฉวยโอกาสผมคิดนะ เสร็จแล้วฟังแล้วก็มันก็ได้ ความรู้สึกที่ดีขึ้นเพิ่มขึ้น ก็
กลับมาที่นี่ต่อ
อาต้อยก็บอกว่า
อ่า